เห็นแล้วชีวิตคุณ
ไปยืนบังอยู่หมองสะพาน
เออไม่แต่ปูโซ่สะดือใส่สั่นๆแม่มีแต่ปูขาวๆอันเบ้าเองไปอยู่หันเป็นบ่อยหัน
วันนี้พี่หมอคุยจะไม่อยู่นะ วันนี้พี่หมอคุยจะไม่อยู่ดูแลกันเด้อ
ที่ไปกับเงาอ่ะ ไปกับเงาอ่ะ
เขาจะไม่ได้ต้นลำใจเนาะ
แล้ว
แล้วโอ้ย
แล้ว
ไปพรให้แม่นางหน่อยค่ะ
ไปดูได้ไปดูแป๊บเดียว
ขอให้ผ่านตม ขอให้ผ่านตม
คนนั่งออกมาแล้ว
แต่ว่าการขายมันดีนะไม่ได้300กว่าบาท ถ้ามันเต็มเขาขายได้หลายกัน เขาไม่ได้เรียนพร้อมกันนั่นหรอกสองงานแม่
ย้ายไปย้ายไป
คนเกินเลยสิพวกเมื่อยบ่ใหญ่ไปใหญ่
ให้เขาเล่นพร้อมกันเลย เขาจะมีตารางให้ ปฐมเล่นกี่โมงแสดงเล่นตรงไหนตรงไหน ทุกเวทีอย่าเล่นพร้อมกันหมดเลย เล่นพร้อมกัน
แต่มันก็คุ้มคนดูนะ มันคุ้มคนดูนะเนาะ
บางวงตั้งบางวงที่เราชอบเล่นพร้อมกัน ก็ต้องเลือก
ไปไม่ได้
ตอนนี้
เล่นแยกกันไม่ได้
เต้าหยองมาได้ไป
ของเราเขาติดต่อมาไม่มีคิว เพื่อนจะไปขายดี
แต่ลำบากแค่นี้ลำบาก
แล้วไปตั้งไปเซ็ตระบบอยู่สอง
ต้องเข้าเวลานี้เวลานี้เวลานี้พร้อมนี้ลำบากแค่ลำบาก
ลำบากมากลำบาก มองหน้ามองนับบ่มี
เด็กเด็กเด็กน้อยระเบียบเขาจะบอกว่าลำบาก เข้าออกก็ลำบากเวลาเข้า
สำหรับหมอลำแบบบ่ม่วน
แม่ยัง
สำหรับคนไปเบิ่งนะคะ
มวนแม่
บาทละพันกว่าบาท
อยู่ให้คุ้มกับที่จอดค่าจอด
โอ้ศิลปินเขาเยอะศิลปิน
นะเราลองซื้อบัตร2,500มานั่งดูระเบียบ
อยู่ข้างหลังอ่ะ ค่ารถ100ไปข้างหน้าค่ารถ100ค่าบัตรอีก350
ก็น่าจะสิไม่แล้วก็เข้ายากด้วยนะ
ใช่ ตรวจ
ขนาดเขาถือขวดน้ำมันยังไม่ให้เข้าเลย
ใช่
ขวด
มันปลอดแอลกอฮอล์กับบุหรี่ด้วย
สุดยอดเนียบมาก
เอาเหรอ
กาดเนี่ยขนาดขวดน้ำยังไม่ให้เข้ามาเลย
เอาจี้พี่หมอนสวยจัง
เอาครูเพิ่งเห็นเหรอเนาะนางขายอยู่นะ
ตรงโลก
นางขายอยู่นะแม่ ช่วงนี้โปรโมชั่นแถมแหวนด้วยหนึ่งวง
พญานาคบอก
ตอนแรก
สวยอ่ะ
ได้อยู่บนนี้อ๋อนี่มาแล้วเลย สิบ่มีแนวหอย มีหอย
ที่นี่ที่ก็เลือกหอยเอาเด็ก
มีอีกถุงนึงนะคะน้ำยามีอีกนะไม่เหลืออีกถุงนึงเบลเลอร์เลย
หนาคือเสา
ไปของผมแล้วก็ให้
แม่มาให้แม่กินแม่บอกกินแม่บอกจากบอกจากตางาม
ทำไมไม่กินขนมจีนคะ
ให้เขาต่อให้เขาก่อน
มีกะทิอยู่นะใครจะกินกะทิมีอยู่ถุงนึง
ต่อให้ก่อน
มีกะทิอร่อยดี
ใช่ใส่ไข่อร่อยดีใส่กะทิอร่อยดีจริง
โอ้ยอร่อยดีอร่อยดี
กินเลยค่ะครูเอจ๋า
กูกินเลย
กูกินแล้ว
กูกินอีก
ครูอยากกินครูไม่กินผักชีลาว
มีแฟนไม่บอกเลย
สะระแหน่
มีแฟนไม่บอกเลย
ใครไหนคนไหนแฟน
เอาเขาละล่ำเขาลือกันเป็นเรื่องแท้ไม่เห็นเหรอลูก โอ้จูบปากกันบนตัว
แตงโมมันเฮ็ดแล้วโอ้ยมัน ยืนมาทะลุใครทักมาเต็ม
<laughs> เป็นแอปไง แอปล่าสุดไง
แตงโมที่ไม่ใช่ดาราไงมันทำแอปไง เบิ่งอ่ะ
อ๋อ
กินปลาก็ไผ่
ครับ
คนอื่นไม่เอามันเอาเอ้ยไม่อยากไม่โม้อะไร
ผู้ใดน่ะ
มันยาว
หมดเง้าแหม มันเป็น signature
คนนี้มาทำเต็มเลย มันเอาคนนี้มาคนดังมารวมกันมาทำกันอะไรเงี้ย
แอปเอามาจับ
ไม่ต้องห่วงองค์หญิง เตรียมรับไว้เถอะ ยังไงก็โดน
เอาเลยดีเนี่ยใส่มาใส่ ตัน
ปลา
ไส้ตัน
ลูกชิ้นปลา
ปลาพ่อ
อะไรคะ
ไส้ตันมีไหม
ลูกชิ้นปลา
มีอันนี้ลูกชิ้นปลาค่ะ
เอาบ่
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้
ปลาสองอย่าง
มันหาเมืองเราหาเมืองมาของมันจะใส่ตามกันเนาะ
กูเอแบบ
แต่มันคือเยอะ
พ่อ
ของใครอ่ะ ของไอ้ใจเกินร้อยใช่ไหม ตาโตอ่ะ
นี่แม่ผู้ใดเนี่ย
ตาโตของใครอ่ะ
ทีมเหรอคะทีมสีม่วงค่ะพิจิตร
อ๋อบิวจิต
เฮ้ยไปเดี๋ยว
เป็นสาวใดก็บอกเคยเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีคอยเห็นแหนมโคกแล้วเด้อ
คือตัดไม่ได้ ตัดไม่ได้ รอลองอีกครั้ง
สนุกไหมคะไปพูลวิลล่า
นี่สัญญาณงูอยู่หมองเนี่ย
ตัดได้ดิ
จอดอยู่เนี่ย
มวนมาไปพูลวิลล่า
ตัดได้
แม่หน่อยบ่ได้นอนเลย
ถ้ากัน
ม่วนอยู่
เล่นกันเบิดมือเล่นมา
ไปว่ายน้ำเจ็บอันนี้ไหม
ได้แล้ว
เจ็บอีกแล้ว
ไม่ยัง
เจ็บอันนี้ไปว่ายน้ำ
เขาไปออกกำลังกายช่วงแรกที่เขาไปว่ายน้ำนะ
เขาบ่เคยได้แบบออกกำลังกายหนักนะ
นานๆไปนานๆไปทีไงมันก็เลย
จ้า ช่วงนี้พวกปีใหม่อู้เจ็บยิ่งไร
อยากตอนเวที
พอนนนอนก่อนหมู่
อยู่นอนไหม
ไอ้แก้มร้องเพลงจนฮอดตีสี่ตีห้าเนาะ
วันไหล
ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงสู้กัน
ดีไหม
แม่นางเขาบ่ให้เขา บ่ให้เล่าเขา
มันมาขายของหรือเปล่า ขนาดขวดน้ำขวดเดียวเขายังไม่ให้เข้าเลย เบอร์ น้อยมาดูข้างใน
ต้นทุนสูง จากงานแบบนี้ต้นทุนมันสูงเขาก็ได้เอาทุก
มันหลายล้าน
หมดเลย
เขาต้องเอาทั้งหมด